<laughs> สวัสดีครับ วันนี้สาวน้อย แก้วตา แก้วตาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนขอนไม้ใหม่แก้วตาจะแสดงกายกรรมรูปแบบใหม่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ดูอะไร เปิด นี่ขาหลังก็เหยียบขอ <laughs> ขาหน้าก็เหยียบ ข้อ <laughs> เหมือนตุ๊กตาเนี่ย <laughs> เพิ่งก็ได้ของเล่นใหม่สนใจครับนี่นี่ มีความสนใจอยู่ มีความสนใจกับสถานที่ใหม่อยู่ครับ <laughs> ดูเขาเล่น ปีนป่ายอย่างเดียวครับแก้วตา คุณพ่อทำให้ถูกใจเขาเลยเด็กเขามัน เล่นอย่างเดียวครับ แล้วไม่ให้ตัวไหน ลงแล้ว ลงแล้วครับ จะกินหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาขึ้นใหม่ ให้เขากินหญ้าก่อนไปดูพี่นพครับ
ขายของไหม
พี่นพนี่ขาแข็งนะครับ ขาแข็งตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงคลิปครับ
อันนี้น้ำอุ่นลูกน้ำอุ่น นี่เขาแขนขานี่
ขาหลังเนี่ยครับขาแข็งต้อง
ประคบน้ำอุ่น
ประคบน้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นนี่ก็เป็นน้ำต้ม แล้วก็ใส่พวก สมุนไพรนะครับพวกต้นไม้ เขาจะมีวิธีครับเป็นมีจะมี สมุนไพรครับ
สมุนไพรที่ ตาลุนตะลุยกระบอก
ตะลุนแกบอกมาครับผมตะลุนตะนุยนะครับ แถวบ้านผมเรียกตะนุตะนุยครับแต่ถ้า ใน YouTube ก็จะได้คุ้นชื่อกับคำว่าตะลุนครับ ต่อครับ
ไปกินน้ำน้ำอุ่น
มันก็ต้อง เอามาราดเนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ผ้าประคบตลอดนะครับแต่ว่าใช้เป็นวิธีคือเอาน้ำอุ่นมา สาดตรงที่ขาเขาแข็งครับ เป็นเวลาเป็นเวลาครับให้แบบ มันจะช่วยรักษาครับมันเป็น วิธีการตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ
จองก็ละจองจอง
วิธีนี้เขาก็ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับผม ขาแข็งด้านหลังครับ แต่วันนี้ดีขึ้นมากครับผม พี่ชายสุดหล่อ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกันไม่รู้ว่าอาการไหน
มามา
แต่ก็ดีขึ้นแล้วครับดูครับ ช่วงข้อพับขาหลังเขาจะงอมากไม่ได้ครับ ถ้าปกติเขาจะเดินแบบงอขาตลอด
เอาลุงใส่วันนี้ใส่มันนี้ด้วย ใส่มันนี้ใส่มันด้วย แต่ลุงล้วงมันทีแหละให้มันดึงได้เอานี่
มันดึงของหอดเลย
เดี๋ยวนี้ห่อนดองเอาเอา ตื่นสบายใจเนี่ย
ประคบเช้าเย็น ประคบเป็นเวลาแล้วครับ
เอาเลยสนุก
เพื่อที่จะได้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายขาเขา วิธีการก็คือ นำสมุนไพรครับมาต้มน้ำ ต้มน้ำให้เดือดเดือดแล้วก็มาผสม กับน้ำ เปล่าน้ำธรรมดาให้มันอุ่นครับ
เอาแม่ อีกตั้ง
ขาแข็งนี่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม ช้างตัวเล็กนี่เวลา ป่วยหรือว่าเจ็บมาเนี่ยต้องดูแลใกล้ชิดตลอดเวลาครับ พ่อแม่ผมก็ดูนอนข้างล่างตลอดอยู่แล้วไม่ ไม่แบบไม่ปล่อยคลาดสายตาแล้วครับ เพราะว่าช้างเด็กนี่มันจะต้องเอาต้องแบบต้อง เอาความดูแลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษครับ ถ้าช้างใหญ่เนี่ยครับก็จะดู ดู ดูแบบห่างๆก็ได้แต่ว่าถ้าช้างเด็กนะครับ ถ้าเริ่มเจ็บป่วยหรือว่ามีอาการอะไรสักอย่างนี่ต้องดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา ว่าช้างเด็กนี้ภูมิคุ้มกันเขายังน้อยครับ ทุกเรื่องครับร่างกายความแข็งแรงก็ยังไม่สู้ช้างใหญ่ ถึงจะขึ้นชื่อว่าช้างมีความแข็งแรงมีร่างกายที่ใหญ่โตแต่ว่า ก็ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีเหมือนกันครับ พี่นพก็เป็นมาได้สองเมื่อวานครับเมื่อวานเป็นเป็นหนักอยู่ครับขาแข็ง วันนี้ก็ดีขึ้นครับ อาการดีขึ้นมาก น้องแก้วตานี่ก็ คงไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าพี่ชายเขาเจ็บขาเมื่อวานนะครับปวดขาขาแข็งเดินไม่ได้ น้องสาวเขาก็มาอยู่ใกล้พี่ชายเขาตลอดเวลาเลย เหมือนเขารู้ครับเหมือนเขารู้ว่าพี่ชายเขาไม่สบาย พี่นพรัตน์สุดหล่อ ตัวแสบแก้วตา กินหญ้าก่อนครับ เมื่อวานเราเห็นพี่ชายเขา เหมือนเจ็บขาครับเขาก็มายืนอยู่ใกล้พี่ชายเขาตลอดเลย ทั้งตอนดึกทั้งตอน กลางวันเนี่ยครับแก้วตา โมเมนต์ น่ารักน่ารักหนูแก้วตาก็มี ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าพี่ชายเขาเจ็บขา แต่ว่า เขาก็มาดูอยู่ใกล้ๆดูแล้วดูภาพแล้วก็ น่ารักไปอีกแบบครับแต่ว่า คือมันถ่ายคลิปไม่ทันครับ ในช่วงจังหวะที่ยังไม่ค่อยว่างด้วยตอนนั้นเลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดู เนี่ยครับ เขาก็อยู่ใกล้พี่ชายเขาตลอดเวลาแล้ว แต่ขาแข็งนี่ก็ไม่ใช่เป็นแต่พี่นพนะครับแม่เดือนฉายก็เคยเป็นครับ แม่เดือนฉายช่วงเขาอายุ โตกว่าพี่นพประมาณ หกเจ็ด ปีครับประมาณช่วง ประมาณเนี้ยครับเขาก็เคยขาแข็งเป็นประจำเหมือนกันเพราะว่าเขานะกินดินครับแม่เดือนฉาย อาการประมาณนี้ก็ยังถือว่าควบคุมดูแลได้ครับ ด้วยการใช้สมุนไพรครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับตั้งแต่แบบตั้งแต่ผมคิดว่าผมเจอมาครับ คือวิธีที่ดีที่สุด ใช้น้ำต้มสมุนไพรต้มพวก ต้นไม้กิ่งไม้เปลือกไม้ครับ วิธีนี้ก็มาตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วครับผม เพราะผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เห็น มาตั้งแต่เด็กเห็นคนผู้เฒ่าผู้แก่เขา ใช้ทำกันครับวิธีนี้ ขาเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าเหลือขา ขาขวา ด้านหลังครับ ที่ยังดูเหมือนแข็งๆอยู่แต่เมื่อวานเนี่ยผมจะมาเล่าอาการให้ฟังครับเมื่อวาน ขาหลังเขาสองข้างนี่จะแข็งเลยนะครับเวลาเดินก็จะลำบาก เมื่อวานนี่จะเป็น ช่วงที่เห็นอาการเขาครับ แล้วก็เริ่ม ดูอย่างใกล้ชิดมาครับเนี่ยครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าขาหลังข้างซ้ายน้องนพรัตน์เนี่ยครับเขาจะแบบงอขาได้ คือสะดวกกว่าครับแต่ขาขวานี่ก็คือ เวลาเขาเดินหรือขยับตัวครับมันจะแข็งหน่อยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็หายแล้วครับ สู้อยู่แล้วพี่นพรัตน์ แต่วันนี้คืออาการดีครับเดินเล่นเดิน สะดวกแล้ว แก้วไปขึ้นขอนเร็ว ไปขึ้นขอนไม้เร็วขอนไม้อยู่ไหนแล้ว ขึ้นขอนไม้เร็ว เร็ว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  ขอนไม้แก้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เอาขึ้นขึ้นขึ้น อืมแก้วตาครับ ต่อไปก็ไม่รู้จะ กระโดดออกตอนไหนแล้ว วันนี้เจียมเจียมมากครับแก้วตา ไม่มีซนไม่มีดื้อเลยวันนี้วันนี้ เรียบร้อย ตายแล้วเขาไปยืนกินหญ้าของเขาแล้วเขาเริ่มโตแล้ว เขาเริ่มไม่ค่อยเล่นแล้วแก้วตา เขาเริ่มไปสนใจกินแล้วครับตรงนี้ ครับผม วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปสวัสดีกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะถ่ายคลิปอัปเดต ให้ดูอยู่ครับผมจะถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่นพเขาก็คงหายแล้วครับว่า อาการเขาดีขึ้นแล้วร่าเริงขึ้นแล้วครับ ต่อไปก็คงจะได้ ดูความซนแก้วตากับพี่นพแล้วครับให้พี่นพหายดีก่อนช่วงนี้พี่นพต้องรักษาตัวครับ ครับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ